เอานักร้องที่ยังมีชีวิตอยู่สิ
เอานักร้องที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดกูประกาศนักร้องที่มีชีวิตอยู่มึงจับไม่เลยนะ
เออ
อันเนี้ยผมจะประกาศให้พี่เลย
ครับผม
นักร้องที่มีชีวิตอยู่นะ
เอาที่มีชีวิตอยู่
อ่า พบและสัมผัสกับนักร้องท่านต่อไปนักร้องหนุ่มจากจังหวัดสุพรรณบุรีท่านจะได้พบกับ พบกับ ต้องร้องให้ได้นะ พบกับ เด่นชัยสายสุพรรณ
อุ้ย ตายแล้ว
ตายพ่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่งอยู่นั่นชิบหาย
เอาเด่นชัยยังไม่ตาย
เด่นชัยก็ยังไม่ตาย
ร้องเพลงอะไร
เอาคนที่ไม่ไม่รู้อะ
เด่นเด่นชัยมันดังเพลงอะไรวะ
หมู่บ้านคนจนขึ้นกับตำบลใจลอยอำเภอรอคอยอยู่ในจังหวัดขาดรัก ยังยังไม่พอ นักร้องท่านใดไปท่านจะได้พบกับพรชัยวรรณศรี
อุ้ย พรชัยก็ตายแล้ว
ตายพ่อนั่งอยู่นู่นไอ้เหี้ย
เอาพรชัยยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ดิเอาเป็นๆใช่ไหม พบกับนักร้องหนุ่มที่เขาเรียกว่าเสียงละไม้คล้ายสายันสัญญาเขาคือสายันลายไทย
อุ้ยไอ้นี่ก็ตาย
ยังไอ้เหี้ย
ไม่อยากมันจะแทงตายอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ตายที่ไหนยังนั่งอยู่ มุกแบบนี้คนอื่นไม่ค้ำหรอกพวกเราค้ำกันเอง เดี๋ยวกูดูก่อนยังเลือกใคร ใครฮะ มุกแมลงสาบ เฮ้ยเล่ นักร้องที่มาช่วยงานเราไม่มีแล้วแหละมุกเนี่ยเปลี่ยนเป็นมุกอื่นเนี่ยมันไม่ค้ำแล้วพี่อย่าฟื้น
มึงมึงอย่าเอ่ยแม่สีไพไทยแท้นะชิบหายถ้ากูพูดไปเขาด่ากูตายเลยนะมึง
ทุกคนดองเพลงกันได้ดีมากเลย
เอาต่อ
แต่ผมถามว่าอยากจะให้ดองดีเนี่ยอยากจะมีนักร้องมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
เอาคำผมไปฝึกเอาคำผมไปท่องรับรองว่าคุณจะเป็นนักร้องมืออาชีพได้เลย
ละบะ
จริงๆอยากเป็นนักร้องมืออาชีพไหม
อ้าคำไหนมา อยากเป็นสิ
อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองไหม
ถูกต้องเลยทีเดียว
อยากโด่งดังแบบเอกราชสุวรรณภูมิไหม
อยากมากเลยทีเดียว
ง่ายๆเลยพี่เอาคำผมไปฝึกเอาคำผมไปท่องสามวันสามคืนพี่เป็นนักร้องมืออาชีพได้
คำไหนบะ
พี่ต้องพูดคำว่าชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำนี่
จำเกี่ยวข้องเช้าเช้าเช้าจอมคำ
พูดให้ชัดๆให้เป็นจังหวะชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวก้มเช้าชามขาวก้มค่ำชามเขียวก้มเช้าชามขาวก้มค่ำ
อ่าไปไปยืนท่องในใจมุมนวลคนเดียว
ได้ไหม ชามเขียวก้มเช้าชามขาวก้มค่ำ
ท่องในใจไอ้เหี้ย มึงจะท่องรบกวนสมาธิคนอื่นก็ทำไม รำคาญถ้อยดาวก็พอแล้ว ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ต้องเที่ยวไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไปท้องในใจมุมนน เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊เด็ดดอกจำปีเสียบหูอี ได้แดก
ต้องเที่ยว
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดู
ท้องในใจไอ้เหี้ย
เด็ดดอกจะปีเสียพูย
ของมันนี่
เด็ดดอกจะปี
ของมันนี่ ของมึงก็ต้องเปลี่ยนคำนี่
คำไหนอ่ะ
ห้อยของยายมีกัดมียายมอยมีของยายมอยกัดห้อยยายมี เอาเนอเนอแบบกูด้วย
ห้อยของยายมี กัดหมียายบอยมีของยายบอยกัดหอยยายมี
ตอนมึงกำลังจะท่องห้อยพี่เสื้อลายข้างหน้านี่เขาเก่งปากตามมึงเลย
พูดพูดยากเลย
นี่จะจำง่ายๆหอมออยหอย
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งไปเรียนที่ไหนวะน่ะ งั้นหมีก็ต้อง หอส
ไม่แต่ หอยของยายมีกัดมียายมอยมีของยายมอยกัดหอยยายมีต้องเที่ยว
หอยหอยของยายมีกัดมียายบอยหอยของยายบอยกัดหอยยายมี หอยของยายมีกัดมียายบอยหอยของยายบอยกัดหอยยายมี
โอเค อ่ะทั่วแถวตรง ทบทวนก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันของคุณคำว่า
จำเขียวก้มข้ามจำขาวก้มคำ
สุดยอดมาก
จำเขียวก้มช้ำจำขาวก้มคำ
ยอดเยี่ยม
ไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่
ยอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวเราจะที่เถียวหูอีโป๊ะ
สุดยอด
หอยของยายมี
เยี่ยมมาก ต่อไปเป็นคะแนนสะสมนะครับใครสะสมครบหนึ่งร้อยคะแนนก่อนเลยเอาไปเลย สามพัน บาทนะครับเมื่อกี้พี่โกะท่าทรายมอบให้พร้อมด้วยซ้อจอเปียกอุทัยมอบให้ สี่หมื่น บาท
โอ้โห
เป็นคะแนนสะสมใครครบหนึ่งร้อยคะแนนเอาไปเลยครับ สี่หมื่น บาทของคุณคำว่า
จำเขียวก้มช้ำจำขาวก้มคำ
ยี่สิบคะแนน
จำเขียวก้มช้ำจำขาวก้มคำ
สามสิบคะแนน
ไอ้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่
สี่สิบคะแนน
ไอ้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่
ห้าสิบคะแนน
เดี๋ยวเราจะปีเถียวหูอีโป๊ะ
หกสิบคะแนน
เดี๋ยวเราจะปีเถียวหูอีโป๊ะ
เจ็ดสิบคะแนน
เดี๋ยวเราจะปีเถียวผีปุ๊ย
เสียปุ๋ยปุ๊เดี๋ยวดอกจะปีเสียปุ๋ยปุ๊
เดี๋ยวเราจะปีเถียวหูอีโป๊ะ
เก้าสิบคะแนน
หมีของยายบอย
หอยของยายมีเฮีย หอยของยายมี
หอยของยายมี
เออท้องมาดิหอย
หอยหอยหอย
เออท้องในใจท้องในใจหอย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 เออท้องในใจหอยหอย
หอยยังมีกันมี
หอยหอยมาเดิน โอ้ยเฮียเออมึงนี่ซอยอซอยอจริง
จำเขียวก้มช้ำจำขาวก้มคำ
แหมไม่แก้ซอยอซอยอให้กูด้วยสัตว์ เหนื่อยจริงๆเลยกูเหนื่อยข้างล่างต้องมาเหนื่อยข้างบนนี่ไอ้เหี้ย อ่ะ พร้อม พร้อมเริ่ม
สยสย
ยอพร้อม มันข้ามหมุกไปแล้ว
อะไรมาผิดตลอดเลยกูเนี่ย
จำเกี่ยวความเจ้าจำข่าวความค่ำจำเกี่ยวความเจ้าจำข่าวความค่ำ
เออ
ช่องไว้จำเกี่ยวความค่ำจำข่าวความค่ำ
ใช่ จำเกี่ยวปั๊บจำจำขับปั๊บปั๊บ
ของมึงเอาไม้ขาแตะแหกแตกดูรูแตะ
ไม้ขัดแต่แหกแต่ดูรูแตะ
เออ อ่าพร้อมเริ่ม
ไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรูแตะ
เออ
จำเกี่ยวความจำจำขับความค่ำไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรูแตะ จำเกี่ยวความจำจำขับความค่ำไม้ขัดแต่แหกแต่ดูรูแตะ จำเกี่ยวความจำจำขับความค่ำแต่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  แต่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 
จำเกี่ยวความเจ้า
จำเกี่ยวความจำขับความค่ำไม้ขัดแต่แหกแต่แหกดูรูแตะ
เออ ที่ไปคำเดียวนี้ท้องไม่ได้เลย
เออ
เด็ดดอกจำปีเสียผุยปุ๊บ
เด็ดดอกจำปีเสียผุยปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวไม้ขัดแตก ไม้ขัดแตกแหกแตกดู แตะทำกับกูฉันจะกับกูเดี๋ยวเราต้องปีที่พุยปุ๊บ
หอยของยายบีกัดหียายบอย
โอ้โหชัดชัดมาก
ไอ้เหี้ยกัดชัดด้วย
มึงนึก
อะไรล่ะก็พวกหอยของยายบีกัดหมียายบอยมึงฟังกันเพี้ยนไปเองพวกมึงหูเพี้ยนไอ้บ้า เจ๊เจ๊ เจ๊หัวเราะขนาดน้ำตาไหล
คนคนนุนแจอ่ะ
ครับผม
ไอ้คนนี้ใคร
คนนี้ภรรยาฮะ
นี่เมียพี่เหรอ
เมียผมครับ
โอ้โหอย่าไปยืนนะลำโพงนะ
ทำไมอ่ะ
บางเสียงคนดูไม่ได้ยินหมดในเหี้ย
อ้าวนี่ไงมึงไม่รู้ไม่รู้สรรพคุณคนอ้วนเขาแล้ว
คนอ้วนไปนอนบ้านผมมาสองสามวันที่พนมทวนบ้านผมเป็นบ้านเวลาตากเสื้อผ้าต้องไปตากนอกบ้าน ใบตองเข้าไปนอนกับจเล ไปนอนกลางคืนก็เอากางเกงในไปตาก สองทุ่มครึ่งเด็กๆถือเสื้อถือกระดาษมาปูนั่งดูหลังบ้านผมเต็ม
เอามาดูอะไรอ่ะ
อ้าวอาบะอาบะวันนี้มีหนังกลางแปลงฉายเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวถึงว่าเหรอทีวีกูถึงได้เสีย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็มันอาบน้ำเสร็จแล้วมันเอากางเกงในมาตากที่หน้าทีวีกูก็เอ๊ะเหี้ยเอ๊ะทำไมไม่มีไม่มีภาพเลยมีแต่กลิ่นอย่างเดียว
ไปเล่นตลกที่เยาวราช เล่นสามทุ่ม ผมไปถึงก่อนหนึ่งทุ่มเวลาจะใกล้จะขึ้นเวทีแล้ว พี่เล่ถึงไหนแล้ว กูกำลังวนจอดรถอยู่ไอ้เหี้ยไม่ไม่มีที่จอดรถเลยจะไปยากอะไรล่ะพี่จอดรถไว้เท่านั้นก็ได้พี่ก็เรียกสามล้อมาตุกตุกอะ พี่เล่จอดรถอีตุกตุกจอดปุ๊บพี่เล่ขึ้นนั่งปั๊บ
เออ
พอเมียเขาขึ้นแค่นั้นแหละ
เป็นยังไงบ้าง
รอหน้าแม่งลอยอย่างงี้แค่
โอ้
รถมันซิ่งมันขับเร็ว
สิงพ่อไอ้เหี้ยเมียมึงหน้ากระฉางไอ้เหี้ย
เหรอ ก็ช่วงสงกรานต์ไงเขาอยากจะไปเที่ยวพาเมียไปเที่ยวบางแสน
เอาแล้ว
ฝรั่งเยอะด้วยเมียเขาก็ใส่ชุดอาบน้ำเดินชายหาดฝรั่งเห็นโอ้โหเมียฝรั่งเห็นโอ้โหยูนั่นมันตัวอะไร
น่า
ผัวก็บอกไม่ต้องตกใจนี่มันอึ่งอ่างทะเล
อืม
เห็นเมียกูรูปร่างอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
แต่หีมันใหญ่พอเมียมึงอีก ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้
ไอ้ชิบหาย
ไอ้ชิบหายในวัดเลยว่ามึงเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โหมึงชัดมากเลยไอ้เจเลกูอุตส่าห์นับถือมึงมาหลายปีไอ้จังไร
เอาพอหอมปากหอมคอนะฮะเดี๋ยวยังมีอีกสองวันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะออเดิร์ฟส่งท้ายกันด้วยพี่ๆศิลปินที่ยังอยู่เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต่อฟอนะครับ
ครับ
ครับ
ต่อฟอแล้วก็เป็นการแสดงความขอบคุณที่พี่น้องร่วมกันซื้อบัตรคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์
ครับผม
ครับ
นะฮะก็นำทีมโดยคุณเด่นชัยสายสุพรรณ คุณสายันลายไทยนะครับคุณพรชัยวรรณศรีดำรงวงทองทศพลหิมพานต์แล้วก็รำวงชาวไร่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เราจะรำวงออเดิร์ฟให้สักเพลงต้องเพลง
อ่าฮะ
ได้
อ่า
อ่ะมา เราออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะฮะพรุ่งนี้พบกันเต็มวงครับ
ขออนุญาตเล่าประวัติเล่าประวัตินักร้องสักคนหนึ่งนะครับไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟังมาก่อนแต่ผมถือว่าผมมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แพ้วนะครับหลวงพ่อชอบลูกทุ่งมากขอนำบทเพลงคนคนนี้มาฝากพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมนะครับฟังเพลงแล้วลองนึกตามว่าผมกำลังกล่าวถึงศิลปินคนนี้เขาชื่ออะไรครับมา
มีมี มีฟอร์ด้วย
เฮ้ เฮ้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  ก่อนนอนศาลาคอหลวงตาหุงพาปีเคยไปเดินขายหวีและขายยาตามท่ารถทองเมืองสุพรรณถิ่นบ้านฉันอันสวยสดชีวิตช่างรันทดโอ้ความหลังเจ้าสังทอง คุณพาให้ได้ดีอยู่ดนตรีจุฬารัตน์คุณครูผู้ช่วยหัดอัดแผ่นเสียงเรียงนำรองครูมนใจประเสริฐให้กำเนิดชื่อสังทองดาวเด่นเป็นนักร้องหน้าอัปลักษณ์ของนักเพลง พาให้ได้ดีอยู่ดนตรีจุฬารัตน์คุณครูผู้ช่วยหัดอัดแผ่นเสียงเรียงนำรองครูมนใจประเนิดให้กำเนิดชื่อสังทองดาวเด่นเป็นนักร้องหน้าอัปลักษณ์ของนักเพลง
เฮ้ย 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 ทางนี้มึงไปนับเฮียอะไร ขาดทุนก็ให้มันขาดทุน มึงต้องไปคิดเฮียอะไรมากมาย ไป
หนับเฮียอะไรแล้วกูกำลังนึกท่อนเพลงอยู่ไอ้สัตว์
อ้าวไม่มีจอแม่ก็ร้องไม่ได้จบเพลงด้วยใช่ไหม
ไม่รู้กูก็เห็นว่ามันคิดอยู่ไอ้เหี้ยค่าใช้จ่าย
เพิ่งแกะเพิ่งแกะได้สองวัน
ใช้จ่ายนู่นใช้จ่ายนี่
เพิ่งแกะได้สองสามวันอยากร้องอยากร้องผมว่าผมรักลูกทุ่งแล้วก็ชอบลูกทุ่งมาก
ครับ
นักร้องที่นักร้องลูกทุ่งที่ผมรักมากที่สุดก็มีซีไพรไทยแท้
โอ้
นะฮะแล้วก็มีพรชัยวรรณศรี
ครับ
เด่นชัยสายสุพรรณ
เมื่อวานยังบอกรักเธออยู่เลย
สายันไหลไทยนี่คือนักร้องลูกทุ่งอันดับหนึ่งของผม
ดำรงวงทอง
ครับ
ดำรงวงทองนี่ผมรักมากที่สุดผมตายแทนได้
อ่า
โอ้
ส่วนนักร้องลูกทุ่งที่ผมไม่เคยพ้นหิมพานต์นี่ไม่เคยอยู่ในหัวใจผมเลย
เฮ้ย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 ทศพลยังอยู่
เอกราชสุวรรณภูมินี่ไม่
เฮ้ยไอ้ไอ้เอกเอกยังอยู่
นักถ้าพูดแบบชูศรีก็นักร้องขี้เปียก
โอ้
เฮ้ยเอกราชสุวรรณภูมิยังนั่งอยู่
นั่งอยู่เฮียกลับไปก่อนแล้วกูชมได้พอคนที่อยู่เป็นเพื่อนกูเว้ย
เฮ้ยถ่ายทอดสดอยู่
อะไรนะ
เขาดูอยู่
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่มุกแกไอเลมันให้เล่น
ไอ้นี่
โอเคนะฮะพักผ่อนกันก่อนนะครับวันนี้อาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งแต่พรุ่งนี้นะครับนักร้องที่จะมาพบกับท่านนะฮะหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับมาเลยครับไม่ต้องเตรียมสตางค์มา
ครับ ครับ
ไม่ต้องเตรียมสตางค์มาซื้อบัตร ไม่ต้องเตรียมสตางค์มาซื้อเสื้อพุ่มพวงแล้วนะครับพรุ่งนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
พรุ่งนี้เราไม่ขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะขาย
เราไม่ขายอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ
เราจะ
ผมจะไม่เดินข้างหน้าให้ท่านเห็นตั้งแต่หกโมงเย็นพรุ่งนี้
ฮะ
ท่านจะไม่เห็นผมตั้งแต่หกโมงเย็น ผมขอเป็นเจ้าอยู่หลังเวทีอย่างเดียวเลยนะครับพรุ่งนี้ครับผม
ครับผม
อ๋อเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าว
ครับ
ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ไปปิดทองไหว้พระพรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับ
อ่ะฮะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
เมื่อบ่ายนี้ผมไปนั่งไหว้อยู่
ครับ
ก็มีคุณยายคุณหลานคู่หนึ่งกำลังนั่งไหว้
อ่ะฮะ
พอจุดธูปไหว้เท่านั้นแหละ
อ่ะฮะ
คุณยายถึงก็ร้องกรี๊ดเลย
อ๋อล้านเอาทูไปจี้หลัง
ถูกต้องครับ ไปสำลี
ไม่ต้องขังไม่ต้องขังกันไอชิบหาย
ฮ่า
ไม่พอแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าหากว่ารถยนต์อีซูซุมิวเอ็กซ์ออกนะครับท่านก็ไม่ต้องกลัวนะครับท่านก็จะไม่เห็นรถตู้ของโอบะเสียงเหนื่อยแล้ว
ครับผมก็คือคือคือเราเราตั้งใจ
ครับ
ตั้งใจทำ
ครับ
ตั้งใจสร้าง
ครับ
ผลงานแล้วก็งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นแรกของสมาคมทั้งสามสมาคมร่วมกัน
พลิก
ครับผม
นะฮะพลิกประวัติศาสตร์วงการได้สั่นสะเทือนเลย
ประวัติศาสตร์เลย ครับ
ครับผม
เพราะว่าสามสมาคมจับมือกัน
อ่าฮะ
นะฮะและมอบรถ Isuzu Mu X ให้กับท่านหนึ่งคัน
ฮะ
ครับผม
สร้อยคอทองคำสามบาทสองเส้น
ครับผม
มอเตอร์ไซค์ห้าคัน
ห้าคัน
ครับผม
จักรยานไฟฟ้าสิบคัน
สิบคัน
ครับผม
ท่านถูกรางวัลเมื่อไหร่มารับเอาที่นี่
ครับ
ระยะเวลาการขึ้นรางวัลตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
นะฮะ
ครับ
จะสิ้นสุดการขึ้นรางวัลในวันที่สามสิบมิถุนายน
ครับ
ห้าโมงเย็นนะครับ สามสิบมิถุนาสิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นเราถือว่ากากบาทการขึ้นรางวัล
ครับ
ถ้าท่านหนึ่งท่านใดไม่มาขึ้นรางวัลในเวลาที่เรากำหนดถือว่าสละสิทธิ์ยกทรัพย์สินตรงนั้นให้เป็นสมบัติของวัดต่อไปเพื่อใช้ในสาธารณประโยชน์ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
เอาละครับโชคดีทุกท่านนะครับพรุ่งนี้เจอเจอกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับรำวงและวันที่สามไผ่พงศธรครับ โชคดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเดินทางปลอดภัยนะครับพรุ่งนี้เจอเจอกันครับกับสามสมาคมเพื่อสาธารณประโยชน์สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยและสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
โดยวัดรางหมันหลวงปู่แพ้วปะวโร ขอบคุณครับสวัสดีครับ